เฮ้ยวันนี้สวัสดีนะครับผมน้ำชาคนเดิมอีกแล้วจากเกม Roblox ห้าห้าผมจะมาสอน combo ผลหนวดดำไม่ตื่นดาบเซเบอร์แล้วก็หมัดอิเล็กโตนะครับมาเริ่มกันเลย โอเค ก็ว่าคิดด้วย ท่าแรกนะ เดี๋ยว Z Dark แล้วก็ วับ อ่าแล้วก็ จากนั้นอิเล็กโตท่าพื้นสายฟ้า ใช้ดาบเซเบอร์ วี สองท่าแรกหันหลังแล้วก็ล็อกไว้ ท่านี้เลือดลดไปเกือบตายนะครับประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาเดี๋ยวมาเริ่มอีก combo หนึ่ง เดี๋ยวผมขอรอท่าก่อนมา ท่าแรก ใช้ Dark Bomb นะ แล้วจากนั้นก็ แล้วก็ล็อก ถ้าเซเบอร์มันโดนก็ ถือว่าทุกคนกาเก่งมากท่านี้มันจะเบากว่าท่านู้นนะท่านี้มันลดไปแค่ครึ่งหนึ่งเพราะว่าท่านู้นมันยากกว่ามาเดี๋ยวผมจะแสดงเองท่าแรกอีกทีหนึ่ง โอเคนะมา Z Dark วับ อ่าท่านี้ต้องวับแล้วไม่ทันแล้ว แล้วก็ถึง อ่า เห็นไหมตอนมันระเบิดเลือดมันจะหายไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาผมสอง combo จบแล้วมาเดี๋ยวผมจะไปสุ่มผลแจกนะ เงินผมพออยู่มา เออผมจะเดินไปดีไหม ผมขอเวลาเดินทางแป๊บนึงนะ เออใช้เรือดีกว่านะทุกคนน่าจะเร็วกว่าเยอะ ผมยังไม่ตื่นนะผมยังไม่ไปโลกมาเลยด้วยซ้ำผมไกลอยู่ตอนนี้ แล้วผมก็ไม่ได้เติมด้วย เอาเรือหายไปเลย เรือเรือผมติดบั๊กไม่มีใบเอาเลย เดี๋ยวผมจะไปสุ่มผลแจกผู้เล่นใหม่นะครับ อ่ะก็ถึงเกาะลิงแล้วมาเดี๋ยวผมใช้ไอ้พวกนี้ไปเลย เออหรือว่าไม่เอาดีกว่า อาจจะไม่ถึงผมว่า เดี๋ยวผมเดินทางแป๊บนึงนะมันช้านิดนึงนะทุกคน อ่ะมาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับมามาสุ่มกันว่าจะได้ผลอะไร หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ไป ผลอะไร เอ่อ ผมว่าไม่ให้ดีกว่าเนาะ โอเคส่วนวันนี้นะครับก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ